สวัสดีค่ะ เรากำลังจะไปที่ไหนกันนะคะ
วัดทอง
อ่างทองวัดไชโยนะคะ วันนี้จะไปไหว้พระนะคะ
พี่อยากต้อง
โอเคตอนนี้เรารอสมาชิกเพิ่มนะ ขาดใครเนี่ย ตอนนี้ขาดใคร ขาด โอเค
อันนี้คือ ที่เราไปกล้องมันบังอะ ที่เราไปเนี่ยคือทริปเขาเรียกทริปแก้ชงคือจะไปทำแก้ชง เนื่องจากว่าปีนี้ปีชงของปีขาน ปีขานก็คืออากง ปีมะเสงชงร่วมก็คือลุงกับ
ลุง
ซีเนียร์ ก็คือเขาให้ไปทำมี ปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกระบือ
น้องปีอะไรน้องก็ต้องทำ
แล้วก็ ไปไหว้อะไรนะเทพเจ้าไทสวย
น้องทำนะ
ให้สวยเอี้ยะ
ไทสวยเอียะ
ป้าน้องต้องทำนะ
ทีนี้ ทำได้
ทำทุกคน เดี๋ยวเราไปทำทุกคนแต่ว่า
ของน้องอะอยู่ในมือชงอะไรนะ
ก็เลยเดี๋ยว
น้องปีอะไรอ่ะ
ปีลิงเหมือนแม่
เราจะลองไปวัดแรกก่อนเลยก็คือวัดไชโยแต่ไม่รู้ที่นั่นจะมีทำพิธีแก้ชงบอกก็ไม่รู้นะ
ชง 100% ใช่ เพราะที่นั่นจะเป็นหลวงพ่อ
แล้วอีกอันหนึ่งคิดไว้ว่าจะไปก็คือศาลเจ้าโรงทอง
ซัมปอกง
ที่อ่างทอง
เอาเลมาก่อนเดี๋ยวมอไซค์
โอเค โอเค
เอาเลส่งมาไม่ได้แล้ว
อ่ะ เดี๋ยวถึงวัดแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นรถกันให้เสร็จก่อน
อันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์หลัก เล เหมือนเดิม
เลไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่ว่าลุง
ป่าเรา เอา
เคยุ่งมากเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่วัด
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระองค์ใหญ่แล้วก็จะไปดูที่ปล่อยปลา กับ ไม่รู้มีเขามีเผากระดาษเงินกระดาษทองบอกไม่รู้นะ
เพราะวัดนี้ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะไปเขาบอกว่าที่ไหว้พระกับที่ปล่อยปลาคือที่เดียวกัน
อยากรู้อยู่
นะ ชูหน่อยชูหน่อยชูหน่อยโอเค โอเคคนละ
อันเนี้ย
แบบเม็ดก็แบบนี้นะแล้วก็เดี๋ยวมีปลาด้วยนะ อ่ะไหนชูดิ
เอานี้
ปลาอะไรอ่ะให้พ่อดูดิพ่อดูปลาอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ย
ปลาหมอ
ตอนนี้กงอาม่าค่ะซื้อขนมอยู่ อากง
รีบไปก่อน
อากงอาม่าซื้อขนมอยู่แป๊บหนึ่ง
มาถึงซื้อขนมก่อนเลย
เดี๋ยวน้ำหมด มันหยดเต็มเลย
เออเดี๋ยวนู่นไปทางนู้นลูกไปทางนู้น ก็คือพี่เขาบอกว่า ตรงที่ปล่อยปลากับที่ไหว้พระเป็นที่เดียวกัน ใช่ป่ะ อ๋อนั่นไงนั่นไงท่าน้ำ
ให้อาหารปลาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาไหว้พระ นี่ต้องเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะ
น้ำมันตะเกียงที่เขาบอกว่าให้เทพรวดลงไปเลยอย่าแบบเทวนนะ
อะไรนะ
ตอนนี้เนี่ยก็คือทำการเอียงถุงช่วยปลาเพราะว่าน้ำมันหยด ก็คือไม่รู้กับอากงกับอาม่าเนี่ยเดินมาครึ่งทางหรือยัง มาแล้วน่ะเห็นจูเนียร์ละ
เราก็จะเดินช้านิดนึง ก็เดี๋ยวมีกงมาถึงเนี่ยว่าอากงฝากทิ้งไว้หน่อยแล้วเนี่ยมันก็เอาลงไปปล่อย
มาจูเนียร์จูเนียร์จับมือ ห้ามปล่อยนะ เอาทางไหนเอาทางหินใช่ไหม อ่ะนั่งรอป้าก่อน
ไม่ลงไปดิมานี่
นั่งจูเนียร์นั่งนี่นั่ง
นั่งนี้ ยืนอย่างเงี้ยแหละอ่ะไป
อันนี้นั่งใกล้ๆป้าเดี๋ยวป้าคว้าไม่ทันลูก
เท อะไร
มันกระเด็น
ยัง
อ๋อ
เทมา
เดี๋ยวต่อไป ไม่เป็นไรนี่ป้ายังนั่งเลยเราใส่กางเกงนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวปัดได้ ต่อไปอันนี้เป็นให้อาหารปลานะคะ
เออ
อุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรมันวิ่งอ่ะ
ต้องให้แบบเยอะๆอ่ะมันที่จะมาเรื่อยๆ อ่ะเดี๋ยวขึ้นมา
<laughs>
ก็คือ ส่วนใหญ่ที่ปลาตัวดูยังไม่ค่อยใหญ่เป็นปลาตะเพียน
เนี่ยปลาเหมือนที่นี่เลยอ่ะ
ปลาตะเพียนซะเยอะ
ปลาเหมือนที่อยุธยาเลย
แต่ก็มีปลาสวายปลาบึกบ้างนะ โอ้โหเห็นป่ะแล้วปลาตัวใหญ่ นี่มา ต้องทีละเยอะ
อ้าว
ไม่ได้ขึ้นไปดิ
พับให้หยอดใส่ได้ลูก หนึ่ง
ก็พับแบบลุงนั่นแหละหยอดลงไป เออไม่งั้นมันหยอดไม่ได้มันไม่แข็งพอ ไม่ได้ ได้ป่ะโอเค
โอ้ถูกต้องถูกต้องอ่ะสาธุด้วยลูกสาธุ ยกมือสาธุ อ่ะไม่ต้องตีแรงนะเบาๆนะ เออ อ่า อ่า โอเคครบแล้วสาธุด้วย สาธุด้วย
โอ๊ยอากง ตก
อย่าเช็ดเสื้อสิป้ากำลังจะเอาวันนี้ให้เช็ด เราจะไปที่ข้าวใหญ่เลย พอดีเมื่อกี้ไปตีระฆังแล้วมือเลอะ มา ถอดรองเท้าก่อนลูก
เดี๋ยวจิ้มให้ก่อน จับลง ดันเนี่ย จิ้มมือ
ตั้งขึ้นพนมมือได้เลยพนมมือได้เลยอ่ะมานั่งตรงนี้ อ่ะ
ตอนเรามาจากวัด
เร็ว
ตอนเรามาจากวัดไชโยนะเนี่ย
เสนอหน้ามา เสนอหน้าออกมา
เราหาพิกัด
เห็นแต่หน้ามากคนเดียวสันเจ้า
GPS ของศาลเจ้าโรงทองไม่เจอใช่ป่ะ เราก็เลยปักมาที่ตลาดเนี่ย แล้วก็เมื่อกี้ไปถาม ลุงเขาแล้วเขาบอกว่าจริงๆมันเลี้ยวเข้าไอเนี่ย ป้ายตลาดได้เลยขับรถเข้าไปแต่วันนี้เขามีถนนคนเดินอันนี้เขาเป็นตลาด100 ปีนะเดี๋ยวเราเดินซื้อขนมได้เขาก็เลยให้ขับอ้อมหลังเซเว่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูไม่รู้เหมือนกันหลังเซเว่นไหน
แล้วไงศาลเจ้าอยู่ข้างหลัง
ศาลเจ้าอยู่ข้างหลังแล้วเดี๋ยวพอเราไปไหว้ศาลเจ้าเสร็จเราก็เดินมาซื้อขนม ที่ตลาด100 ปีได้ตลาดนี้เคยไฟไหม้รู้ป่ะ
โอเคนะ ไปเลยนะ
โอเคเดี๋ยวเจอที่ศาลเจ้า สรุปก็คือศาลเจ้าโรงทองกับศาลเจ้ากวนอูเนี่ยที่เดียวกัน เมื่อกี้ป้าเขาบอกแล้วว่าพอคนปักศาลเจ้าโรงทองปุ๊บไปโผล่สถานีตำรวจเลย ก็คือ ใช่ดีที่สุดก็คือปักเป็นตลาดศาลเจ้าโรงทองแล้วก็แวะถามเขาว่าศาลเจ้ากวนอูอยู่ตรงไหน ก็
ลงไปไหว้ไหมลูกเทพเจ้ากวนอู
คือศาลเจ้าโรงทองนั่นเอง
โอเค
ไป ลงไปกัน
อ่ะลงมา
นี่ ซีเนียร์เนี่ยต้องลงเพราะเป็นปีชงด้วย โอเคก็คือเขาให้ไหว้เริ่มต้นตั้งแต่พระพุทธไปแล้วองค์ไส้สวยเนี่ยสุดท้ายเลย
อ้าวมีเหรอ
นะ
มีองค์
นู่นไงสุดท้ายเลยใช่ องค์ไส้สวยก็คือไหว้แก้ปีชง เมื่อกี้คือเราไปไหว้ศาลเจ้ากวนอูแต่หรือศาลเจ้าโรงทองมาแล้วเราจะมาตลาด
รถเปื้อน
ศาลเจ้าโรงทองเนี่ยเรามาจอดวิธีง่ายๆมาจอดในวั
เขามองไม่เห็นเราไม่ได้
ดนางใน
เราต้องอยู่หน้าจอ
โอเค อ่ะ ไป ตรงนั้นน่ะมีไอ้ข้าวเหนียวแดงที่ลุงชอบอ่ะ
ไหน
เอาไหมล่ะ
บ้านมีแบงค์ย่อยเหรอ
มี
ทำอะไรบ้าง
มาเจอของโปรดลุงเขา เนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
เออ เอาเปล่า
ได้
อืม
เอานี้ครับกล่องเดียว ในตลาดไม่ค่อยมีอะไรแต่ได้ขนมมา
ไม่
นี่ขนมเต็มเลย ตอนนี้เรามากินข้าวเย็นที่ร้านนิรมิต ก็คืออยู่ในซอยศาลเจ้าโรงทอง กุ้งนี่
โอ้
ไม่ให้หลานมันกินหรอกตัวกำลังดีเลยอย่างเงี้ย
ย
ถ้าใหญ่ไปมันจะเหนียว แล้วก็อันนี้ก็เป็นไก่เราสั่งแต่เมนูแนะนำ แต่ที่แปลกใจก็คือ ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมเขาบอกว่าตัวเล็กหน่อยนะ
เนื้ออ่อน ไม่คิดว่าจะเล็กขนาดนี้
ไม่คิดว่ามันจะเล็กขนาดนี้
แต่ลุงก็ชอบ
คือ
จริงๆลุงก็ชอบ
เหมือนปกติกินตัวมันก็เท่านี้ใช่ไหม ลุงก็คิดว่าตัวสักขนาดนี้
จิ๋ว อันนี้เรียกจิ๋ว
โอเค เดี๋ยวเราจะกินข้าวกัน
แชง ตอนนี้นะคะถึงบ้านแล้วนะคะอาบน้ำกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่เมื่อกี้นะคะไม่ได้ถ่ายนะคะสองเนี่ยนะคะ หลับจี้ขอกอยู่บนรถไหนนอนยังไง ตอนอยู่บนรถใครนอนยังไงเนี่ยนอนอย่างนี้จูเนียร์นอนไงโธ่ หลับจิกขอกกันไปเลยนะคะท่านผู้ชมก็คือไม่ได้อยู่ปิดคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ มาปิดคลิป ตอนอยู่บนที่นอนนะคะ วันนี้สนุกไหม สนุก ไปอีกไหม ไปอีก โอเค งั้นเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย